นี่คือฝั่งที่ติดเกาะนะคะ ตรงที่มันยังไม่มี
อืม
มันยังไม่มีรีสอร์ทอะเนาะ
ที่มองนะเกาะลันตาเนี่ยยังสมบูรณ์มากเลยนะเก๋คือความเป็นธรรมชาติเยอะมาก
อุ้ยมีเรืออยู่จบ หาทางเข้า ที่พัก ก็จะเป็นเกาะ
คนละแบบ
เนิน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 ขึ้นมาบนเขา
เก่ามาก
ค่อยๆไต่ขึ้นมา นะคะมาถึงที่พักแล้วเนาะ
เออที่พักที่
หาทางเข้าที่พักไม่เจอ
เออ
แต่ว่ามาเจอตรงที่ว้าวนี่พี่หน่อย
ศรีลันตา
นี่เราเดินมาเลย ที่เราหาไม่เจอฝั่งนู้นเนาะที่เราหาทางเข้าไม่เจอมันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเขาทะลุได้
ใช่ทะลุแบบนี้เลยนะคะ
อ๋อเขาเจาะเขาเจาะตรงว้าว
นี่เลย เดินไปเนี่ย
โอเค
ข้ามไปเนี่ยข้างบนนี่คือถนนนะคะ เนี่ยนี่ถนนวิ่ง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 แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้น
แล้วก็ข้ามไปฝั่งของเขา
ฝั่งนู้นก็จะเป็นติดหาดเลยนี่แล้วก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ แต่ที่พักจะอยู่ฝั่งนี้ อ่า เรามาเข้าห้องพักกันแล้วนะคะ พี่หน่อยจะอยู่ด้านนี้
ที่นี่นะ
จะอยู่ด้านนี้
ตอนนี้นะคะเราก็
อ่า
มาเช็คอินที่โรงแรมศรีลันตาแล้วนะคะ ตึกที่นี่เขาจะเป็นสไตล์เหมือนคอนโดที่เขาใหญ่เลยน้องเก๋
อืมใช่ใช่เนี่ย
นะคะเพราะว่า จะเป็นเหมือน คอนโดอ่ะเหมือนโรงแรมแต่ว่าไลฟ์สไตล์คล้ายเขาใหญ่มากจริงๆนะ
อ่าไลฟ์สไตล์คล้ายเขาใหญ่ มันก็
ภายในนะคะต้องบอกว่าราคานะกับห้องกับบรรยากาศ ถือว่าถูก
ถูกมาก
ถูกมากเพราะว่าเราจองเรายังงงว่าห้องขนาดนี้เลยเหรอได้ไม่ถึงสองพันนะคะต่อคืนเราจะนอนพักที่นี่สองวันนะ
อ่าใช่ใช่ สองวัน
อ่าสองคืนสามวันนะคะตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณตรงห้องนอนนะคะ
เอ้ยแต่แกชอบห้องน้ำอ่าพี่หน่อยพาเดินเข้าไปเลยค่ะแกห้องน้ำ
เอ่อห้องน้ำเลยนี่เอ๋
ห้องน้ำใหญ่มาก
ห้องน้ำใหญ่แล้วก็ มีทุกอย่างนะคะนี่ตะกร้า
นี่นะคะฝั่งนี้ แยกเปียกแห้งนะคะดู
เอ่อ อลังค่ะมี นี่ฝั่งนะคะถือว่า
อ่ะ
ราคาเนี่ยหายากนะ
นี่นะคะ ทุกอย่างจัดสรรไว้
กับกับ บริเวณขนาดนี้นะคะแล้วก็นี่ก็คือ
แยกชัดเจน นี่ได้
อ่างจากุชชี่นะมี
แล้วก็เป็นระเบียงกว้าง
ระเบียงค่ะเอาไว้
ระเบียงแบบนี้เลยนะคะ สามารถเปิดได้
ดูอยู่นะคะ
มันเชื่อมไปถึงห้องนอนเมื่อกี้นี้ อ่า
นี่เลย
นี่คือห้องนอนเมื่อกี้นะคะ ยังไม่ได้เปิดออกมา
โอเคเลย
ด้านหลังเป็นแบบนี้บรรยากาศก็เหมือนเขาใหญ่เนาะเออ
เออแต่ของพี่จะเป็นวิวทะเล
เหมือนอยู่บนเขาอ่ะแต่ห้องพี่หน่อยเป็นวิวทะเลงั้นไปดูห้องพี่หน่อย อ่า ไปต่อที่ห้องพี่หน่อยนะคะ เราอยู่ได้ห้องตรงข้ามกัน ฝั่งนี้ก็คือเหมือนเราขึ้นเขามาด้านหลังก็พิงเขานะคะ
ด้วยด้วยด้วยการขโมยเขาเลย
อ้าวเสร็จแล้วด้านนี้คือห้องพี่หน่อยนะคะ
ห้องนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ
แล้วคีย์การ์ดไปไหนเนี่ย
นี่ค่ะ อยู่กับหนูเนี่ย อืม นี่นะคะ
อืม
แบบนี้เลย นี่
จะเหมือนกัน นะคะ
นี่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 
จะมีที่รับแขกนะรับลมนี่นะถ้าคนแพ้แดดสงสัยอยู่ลำบาก
โอ้โหแดดแดดมันมันเป็นทิศที่แบบเจอแดดเต็มๆนะของพี่หน่อยทีวีจอใหญ่นะอ่ะเดี๋ยวเก็บเปิดออกไปดูวิว
เออเจอแดด
พี่หน่อยเขาบอกของเขาวิวทะเล นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่เราเชื่อมกับห้องน้ำเมื่อกี้เหมือนห้องเก๋นั่นแหละนี่นะมันก็จะมีอ่างนะคะ เราสามารถเปิดแล้วเราก็นอนดูท้องฟ้าได้เลยนี่เลย ตรงนั้นคือทะเลจริงๆแหละนี่นะคะ ทะเล มันไม่โฟกัสอันนี้นะคะ ทะเล ปึ๊บเห็นไหมต้นไม้บางนิดนึงเป็นวิวทะเลไกลๆนะคะ นี่เลย ตรงข้าม นี่นะคะ บรรยากาศเหมือนเขาใหญ่นั่นแหละ เหมือนเลย โอเคนะคะ จบการรีวิวห้องพักนะคะ ศรีลันตานะคะ